ถ้ามันตัดได้นะถ้ามันเบนได้นะครับ จะเป็นทุกข์ไหมเอา ก็ไม่เป็นอีกแล้ว ไปโทษใครอ่ะ <laughs> ก็โทษเรานี่แหละเขาไม่เข้าใจเรื่องบุญไง บุญคืออะไรอ่ะ
ครับความสบาย
คือความสบายนะ ใช่ไหม ทำจิตให้สบายก็เป็นบุญแล้ว
ครับ ถ้าเกิดกายสบายแต่ใจไม่สบายนะครับ
ใจไม่สบายกายสบายเหรอใจไม่สบาย <laughs> กับพวกมีทรัพย์ไง บางคนอ่ะมีทรัพย์มีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อกินอยู่สบายแต่ใจเป็นทุกข์
ใช่แต่ใจกังวล
อืม
กังวลสารพัด
ครับ
พวกนี้ <laughs> กังวลมากเป็นโรค ใช่ไหมล่ะ <laughs> โรคกินธาตุแล้ว เพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่ไง จิตเราในตัวเราเนี่ยควบคุมมันอยู่ ถ้าตู้ห่างจากอารมณ์ไม่ดีเนี่ยสวดมนต์เมตแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเนี่ย <laughs> ฟันธงได้เลย แก่ช้า แก่ช้าโรคน้อยอายุยืน มีโรคแต่น้อย แก่ช้าด้วย อายุยืนด้วย แล้วรู้อะไรสารพัดด้วย
ความรู้ที่เราจะได้รับนะครับหลวงตา มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ขึ้นอยู่กับ การพิจารณา ขึ้นขึ้นอยู่กับตอนที่เราสวด เราจะไม่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์แค่นี้
อืม
เพราะคลื่นที่เราสวดมีทุกอย่างไง
ครับ
เนี่ยคลื่นที่เรามาเนี่ย มันเป็นจักรพรรดินะมันเป็นบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ ทิพยอำนาจแน่นอนละ จริง เนี่ยสวดจักรพรรดิเนี่ย อันดับแรกนึกอะไรก็ได้ อันดับสองนึกอะไรก็เป็นไปเลยเขาเห็นเลย อันดับสามนึกนี่ไปทั้งตัวเลยฮะ ปัญหาว่า นึกอะไรได้อย่างนั้นเนี่ย มันมีหรือยังล่ะ
ครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย มันจะ มีความรู้สึกเอง อย่างคนจะมาหาเราคนด่าเราหรือคนคิดถึงเราหรือคนกำลังเดินทางมาหาเรา แม้แต่มันหิ้วก๋วยเตี๋ยวมาหาเราเนี่ยเราก็ยังรู้ มันเป็นความรู้สึกเกี่ยวข้องกับเราไงใช่ไหมล่ะ ถ้าเกี่ยวข้องกับคนอื่นเราไม่รู้หรอก อันดับแรกเลย
ครับ
มันก็รู้แล้ว รู้แล้วสวดได้ผลละ เนี่ยตัวเนี้ย นี่พอรู้แล้วเนี่ยตุจะทรงอารมณ์ ไว้ไหมล่ะ
<laughs>
เออ
อืม
เนี่ยปัญหาสำคัญเนี่ย
ครับ
ตุจะต้องทรงอารมณ์ให้ดีแล้วล่ะ
อืม
เพราะสิ่งที่ตัวรู้ตรงนี้มันจะรู้ไปอีกอะ
จะต่อไปอีก
ใช่ไหมเออ
ครับ อืม
มันรู้ไปใกล้ไปเรื่อยๆรู้แม้กระทั่ง สองสามวันนี้มีอะไรนน เดือนข้างหน้ามีอะไรนน
โอ้
อ่ะก็ถูกแล้วความรู้ไง มีที่สิ้นสุดไหม ไม่มีรู้แม้กระทั่งโลกธาตุนี่ซ้ำไป
ครับ
ก็เรียนเนี่ย <coughs> เองเรียนชีวิตเดียวเนี่ย แค่เองรู้ตัวเองเนี่ยเองก็เก่งแล้วล่ะท่านบอก ถ้าเองเรียนจริงๆเนี่ย เองเรียนยังไม่ทันไรเองตายก่อนแล้ว ใช่ กำลังเพลินละพอกำลังเพลินละอ้าวกูตายแล้วนี่หว่าต้องรีบเกิดละ
เกิด
เพราะต้องการเอาคลื่นติดต่อไง
อืม เกิดเพื่อมาเรียนต่อเงี้ยเหรอครับ
ใช่ เรียนเป็นผู้นำไง เรียนเป็นผู้มีประโยชน์ไง
อืม ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม หลวงตาครับญาติธรรมเขาถามว่าเขากำพระหลวงตาสวดมนต์นะครับจากพระผงสีขาวอยู่ๆมันก็ค่อยๆเปลี่ยนออกเป็นสีแดงๆเงี้ยครับ
โอ้ยมันไม่ต้องกลัวหรอกตุ๊ มันเรื่องเด็กๆหรอก
ครับ
พระที่หลวงปู่ท่านเราเราสร้างเนี่ย มันเป็นบารมีรวมเข้าใจไหม รวมของท่านนะไม่ใช่รวมของเราของเราไม่มีเข้าไปนิดเดียวนั่นเอง ความรู้สึกตอนที่เราทำนะ นั่นน่ะเราจำไม่ได้เอง เปลี่ยนสีจากนั้นตรงนั้นแหละ สีแดงคือสีพระศรี ใช่ไหมล่ะ
ครับ
พระศรีพระศรีเนี่ยพระแก้วแดง คือพระพุทธเจ้าแต่ละองค์สีไม่เหมือนกัน แต่ซ้ำๆกัน มันก็มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีอะไรพวกเนี้ย องค์ปัจจุบันเนี่ยสีอะไรอ่ะ สีเขียวใช่ไหม <laughs> องค์ข้างหน้าสีองค์ก่อนนี่สีขาวองค์ข้างหน้าสีแดง แล้วตุสีอะไรล่ะ ถ้าตุปรารถนาเป็นพุทธะ มีสีแล้วนะ
ครับ
มีแล้วนะพื้นพื้นเนี่ยมีแล้ว ขึ้นจากพื้นเลย
เริ่มจากพื้นก่อน
ใช่
อืม
เต็มเสียนเมื่อไหร่ก็ ลาไม่ได้เมื่อนั้นละ
ครับ อืม นี่ของหลวงตาคือสีชมพูนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันสีชมพูชมพูรักแท้ รักแท้ทุกคน
อืม
ไม่ไม่ได้รักปลอม
ครับ
รักแท้ทุกคน
รักแท้รักแบบโพธิสัตว์เป็นยังไงครับหลวงตา
ก็รักทุกคนไง
รักทุกคน
ใช่
ช่วยเหลือทุกคนเงี้ยครับ
ใช่ถ้าช่วยได้
อืม
ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็ไปช่วยเขาได้ยังไงแล้ว
ครับ
เพราะช่วยไม่ได้ไง
อืม แล้วการมอบความรักให้กับทุกๆคนเนี่ยครับหลวงตา
คือปรารถนาดีกับทุกคน เขาว่าเรายังก็ปรารถนาดีกับเขาอ่ะ
ครับ
เอาจริงเขาว่าเราเนี่ย ถ้ามันรู้มันจะว่าไหม
อืม
คนเขาว่าเราเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันเองนั่นแหละ
ครับ
หลวงพ่อจะบอกเองอย่าไปว่าใครถ้าเองว่าคนอื่นเนี่ยเองอะเข้าเองอะ
อ๋อ
พิจารณาดีๆดิแล้วไปว่าเขาทำไมล่ะ
ครับ
<laughs> มึงเข้าตัวแล้วมึงก็ชินด้วย
ครับ
แก้ไขยากด้วย
เพราะขนาดหลวงตายังมีคนว่าเงี้ยครับ
โอ้โหพระพุทธเจ้ายังมีคนว่าเลย
ครับ
เออ
แล้วอย่างเรา
เราจะไปรอดเลย <laughs> ก็ยุคสมัยนี้ไง
ครับ
ทุกกลัวคนว่าเหรอ ถ้าถ้าหลวงตากลัวคนว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้ว
ครับ
กลัวมันจะว่ากูไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม
ไม่เกิดดีกว่า
ครับ แล้วอย่าง คนทั่วไปนะครับหลวงตาที่เขาเวลาโดนคนว่าโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นแล้วมันเกิดผลเสียกับเขา
ทุกข์มากเลย
ครับ
หลวงตาเห็นนะดิ้นเหมือนปลาทุบเลย ร้องห่มร้องไห้มันว่าโน้มันเป็นยังงน
ครับ จะไปแก้ตัวยังไงดีจะต้อง
โอ้โห มันน่าจะสาธุมันว่ากูดีแล้วว่ะ เออถ้ามันไม่เห็นกูมันคงว่าไม่ถูกหรอก
อ๋อ
เราคือใครจิตใช่ไหม
ครับ
มันมองเห็นจิตเราไหม
อืม
อ่า มันเห็นแต่ธาตุ
<laughs> ครับ
แต่มันไม่ได้ว่ากู ไม่ได้ว่าเรา
อืม
เพราะธาตุไม่ใช่ของเราไง
ครับ
ใช่ไหมเราตายไปเราไปด้วยเด้อ
อ๋อ
จิตแท้ๆเลย
จิตมันไม่กระทบกระเทือน
เป็นไง อ้าวก็ถูก <laughs> ก็ถูกแล้วไง
อ๋อ
มึงว่าไปเถอะ
อืม ถ้าเกิดว่ากรณีอย่างเงี้ยครับหลวงตาเราเห็นคนที่ทำไม่ดีแบบคนที่ทำไม่ดีต่อหมู่คนหมู่มากไงครับ เวลาเราเห็นเราควรวางใจหรือทำยังไงต้องไปบอกเขาไหม
บอกไม่ได้หรอกนะถ้าเราไม่รู้จัก
ครับ
ใช้ความรู้สึกทำบอก
อืม
นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดินึกถึง สวดมนต์ไปแล้วก็ มีความรู้สึกว่าจะไปสอนมันไหม
ครับ
มันจะมีความรู้สึกหรอกอย่าไปเสือก
อืม
ความรู้สึกเราเนี่ยนะ
ครับ
ยาเนี่ยเราก็ไม่ไป
อืม ไม่งั้นมันจะเกิดเหมือนกันเขาเรียกว่าต่อกรรมหรือกระทบกระทั่งมันจะ
ถูก ถูกเราไม่แก้ไขคนอื่นไม่ได้
แก้ไขคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ เราทำเราให้ ตัวเราเอง
ครับ
ได้ฮะ
มันก็คือพรหมวิหารใช่ไหมครับหลวงตามันต้องมีเมตตาสุดท้ายมันต้องจบที่อุเบกขางี้เหรอครับ
มันก็อยู่ในนั่นนะฮะ
อืม
มันไม่ยากหรอกทุก
ครับ
ฝึกไปบ่อยๆเนี่ยรู้ฮะ
อืม ครับหลวงตาครับญาติธรรมคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งที่ขาไงครับคือเดินได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเขาเจ็บสะโพกเดินไม่ได้มีวิธีทำกรรมฐานอย่างไรให้อาการเบาบางลงไงครับคือเขาอยากเดินได้สองข้างปกติ
แค่สวดมนต์บ่อยๆเนี่ยมองภาพบ่อยๆมองไปด้วยสวดไปด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับ อืม
เพราะจิตอยู่กับภาพจิตอยู่กับพระ
ครับ
จิตอยู่กับบทสวด
อืม
มันไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาสวด บ่อยๆสวดสบายๆฟังสวดไม่สวดไปด้วยฟังไปด้วยเนี่ย มันเป็นการบรรเทาทุกข์
ครับ
เพราะจิตเขาควบคุมสองสองที่แล้วเนี่ย
อืม
ควบคุมธาตุ กับกระแสจิตไปที่บทสวดไปที่ฐานนะ มันปวดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อายุ ยืนขึ้นน้อย
อืม
เพิ่มขึ้นเผลอๆบทสวด
มันจะ
ที่มาน่ะ มันมีพลังงานด้วย
ครับ
สามารถจะไปปรับ เพราะจิตมันควบคุมอยู่จิตเอาอะไรมา
อืมพลังงาน
ใช่ไหมเออมาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ
ครับ อืม
มันค่อยๆค่อยๆไปทีนี้ตัวกังวลตัวเป็นทุกข์เนี่ยตัวตัด
ครับ
ตัวตัดเลย
อืม
<laughs> มันต้องพิจารณาแล้ว ป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตาย
ครับ
พิจารณาถึงความตาย
อืม
ทุกคนตายหมดในโลกเนี่ย คนจะป่วยหรือไม่ป่วยตายหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ ทำให้มีความรู้สึกดีขึ้นไง
อืม
ไหนๆก็จะตายแล้ว กำหนดทิศทางในการ ออกจากร่างในอนาคตได้แล้ว ก็มันสวดมนต์มันแผ่เมตตามันโมทนามนตามันมองภาพ ลืมตาหลับตาก็อยู่ในบทสวดนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็มันก็ไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
คือใหม่ๆความกังวลในโลกที่เราเป็นอยู่มันอาจจะเยอะแต่ถ้าเราทำกรรมฐานให้มากพอ
ใช่ ท่านถึงบอกว่าให้ฝึกซะตอนนี้ตอนที่ยังไม่ป่วยเนี่ย
อยู่กับบทสวด ครับ ต้องเตรียมตัวก่อน
ใช่ รอให้ป่วยก่อนแล้วมาฝึกเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
ฝึกตอนนี้ท่านบอก
อืม ฝึกเพื่อเตรียมตัวที่จะไปเจอ
ใช่ เจอแน่นอนนะ ไม่มีใครไม่ป่วยหรอก
ครับ หลวงตาครับอันนี้เขาบอกว่าเขาศึกษาธรรมะมาหลายที่อย่างเงี้ยครับแล้วตอนนี้เขามี อารมณ์ความรู้สึกว่าเหมือนธรรมะที่เขาศึกษามามันมันตีกันเนี้ยมันมันพันกันครับ
ธรรมะที่ไหนพันกัน ไม่มี
มันเขาไม่รู้จะเอาอันยังไงดีเพราะ
ไม่มีไม่มีพันหรอก พันเอง ไปไปไปพันมันเอง
ครับ
กรรมฐานนั้นฝึกเพื่ออะไรล่ะ ฝึกเข้าใจตัวเองอะ
ครับ
เข้าใจว่ากูตายแล้วจะไปไหน ใช่ไหมตายไปไม่เกิดก็ต้องฝึกสิ ใช่ไหมตายแล้วเกิดเนี่ยเกิดเป็นเป็นอะไรต้องการอะไร ใช่ไหมมันต้องไล่เรามนุษย์เนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ย อารมณ์สุดท้าย
ครับ
ก่อนตายอ่ะคือไปตอนตอนนั้นอ่ะไปตอนความรู้สึกสุดท้ายคือมันกอกลับอ่ะ กรรมที่เราทำในอดีตอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะ ตั้งแต่จำความได้ใช่ไหมล่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายบันทึกไว้ทุกวันอ่ะบันทึกทั้งโลกใช่ไหม เออ อายุปู่นี้ละมาฝึกกรรมฐานให้มันรู้อะไรเลยเนี่ยไม่ใช่ แค่ให้มันนิ่งเนี่ยก็ยังยากแล้ว คลื่นมารบกวนคลื่นในอดีตมารบกวน ใช่ไหมมันต้องใช้ ใช้อนุสติอดีที่สุดเลย
อนุสติ
ใช้จิตอยู่กับพลังงานของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมมาเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาชีวิตคือกรรมไม่ดีอ่ะ กรรมไม่ดีมันอะไรอ่ะ ใช่ไหมปานาอทินากาเมมุสาสุรายิ่งปาณาติบาตเนี่ย กรรมของ ป่วย ตัดกระแสของกรรมได้ ได้นะมันจะไม่ได้ อะที่เราสวดสวดทุกวันเนี่ย ขนาดเราสวดเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผียังได้กับเราด้วยไง
ครับ
ผีเนี่ยเป็นตัวรักษาโรคเราด้วย จริง มันทำให้เราไม่เจ็บก็ได้ ถ้าเข้าใจในการ สวดมนต์ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย <laughs> เข้าใจไหม มันทำให้เราไม่เห็นยังได้เลย เออ มันทำให้เราเห็นก็ได้แสดงมันรักษาโรคเราได้ เพราะมันเป็นผีเป็นวิญญาณ มันต้องการอะไรต้องการให้จิตเราเนี่ย
เป็นบุญ
โปร่งโปร่ง
ครับ
เบาเบาไม่มีกังวลเวลาสวดเนี่ย ความสว่างมันเยอะมันก็ได้เยอะ ใช่ มันไม่ยากหรอกพูดถึงที่ต้องเข้าใจมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยมีหลากหลายใช่ไหมล่ะเออ กายเป็นมนุษย์จิตเป็นพรหมจิตเป็นเทวดาจิตเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็น พระเจ้าเป็นโพธิสัตว์เป็นปัจเจกเป็นพระอรหันต์ ดูตัวเองว่า ตอนนี้กูเป็นอะไร ฝึกกรรมฐานมากี่ปี พัฒนาจิตไปถึงไหน มันจะไปนั่ง แล้ววัดได้นะไม่ใช่
ครับ
ได้คือความรู้สึกเนี่ย คือได้ จิตพัฒนาไประดับไหนเทวดา ตั้งแต่จาตุมยันนู่นนะชั้นหกนู่นนะ <laughs> แล้วไปพรหม เออถ้ากระเดือกขึ้นพรหมได้ก็ แดนไม่เกิดกันนิดเดียว
อืม ฝึกมากี่ปีให้ดูตัวเองว่าจิตพัฒนาไปถึงไหน
ใช่ อารมณ์ชินเรื่องอะไรอะ
ครับ
ที่ฝึกอยู่นะ
อืม
มันตีกันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ไม่เข้าใจเอง
อืม
บางคนไปอ่านมากอะ จริงไหมล่ะ
แล้วก็ทำให้ได้อย่างที่อ่าน
ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย
ครับ
เนี่ยเวลาสัมผัสเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
ได้ไม่ได้ก็รู้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมแค่เขาด่าเนี่ยมีความรู้สึกไงอะ
อืม อย่างจิตของเทวดาแตกต่างจากจิตของพรหมยังไงครับหลวงตา
<laughs> เสวยบุญชอบบุญ เพลิดเพลินในบุญ
อืม แล้วจิตของเทวดาแต่ละชั้นแตกต่างกันอีกไหมครับ
ความสว่าง ความละเอียด
อืม
ต่างกัน
ครับ เพราะเขาเหมือน
จิตของพรหม
ครับ
เป็นจิตเบา เป็นจิตไม่รำคาญ เข้าใจไหมตุ
อย่างเวลาเราฝึกเราเขาอยากดูตัวเองว่าวันนี้เราเป็นเทวดากี่ชั่วโมงเป็นพรหมกี่ชั่วโมง
ใช่ นั่นคือระวังอะตอนตายยังทรงอารมณ์ไม่ได้
เป็นยักษ์กี่ชั่วโมง
ใช่
อืม
นั่นคืออารมณ์ทรงอารมณ์ เนี่ยตัวทรงอารมณ์คือการบันทึก
ครับ
ตายเนี่ยมันจำได้แน่นอนเลย ถึงธาตุจะบีบยังไงมันก็จำได้อยู่มันชินไง เวลาเราตายเนี่ยธาตุมันเราควบคุมไม่ได้มันถึงออกไปใช่ไหมล่ะเออเราออกไปเนี่ยออกไปอีท่าไหนล่ะ
อืมครับ
ถ้าไม่ฝึกอะ
ครับ
ถ้าเราคิดถึงบุญที่เราทำได้ก็โอเคละ
อืม
ถ้าเราคิดไม่ได้ล่ะ <laughs> เราก็ไปตามอารมณ์สุดท้าย
ครับ
สุดท้ายที่เราคิดอะ
อืม
มีหลายคนอะ ตอนที่ฝึกใหม่ๆอะ ท่านให้ไปพิสูจน์นะพูดถึง แค่นึกถึงหมาเนี่ยนะ เขายังไปเกิดเป็นหมาเลย ตั้งเจ็ดแปดชาติอะ เราก็ไปดูอะตอนที่เขาตายเขาตายยังไง ตอนที่ออกจากร่างอะจิตเขาแวบไปที่หมาไง เขาไปกินหมามาครั้งหนึ่งในชีวิตไง <laughs> มันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ทำกรรมฐานเนี่ย อารมณ์สุดท้ายเหมือนตุหลับเนี่ย รู้ไหมหลับเมื่อไหร่ ไม่มีทาง เหมือนกันเวลาออกจากร่างเหมือนกัน อารมณ์สุดท้ายความสุดท้ายถ้ามันคิดดีก็โอเคแหละ ถ้าคิดไม่ดีในกรรมตัวเองทำแม้แต่นิดเนี่ยก็ตกฮะ
ครับ
บางคนตกไปตั้งเจ็ดวันตั้งเดือนสองเดือนนู่นนะขนาดบุญเยอะแยะยังติดเลยติดเลยพระยังติดจีวรเลย
โอ้ ครับ ครับ
เจ็ดวันอะไรอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหแล้วถ้าสมมติว่าตอนตายคิดถึงพระในคอเงี้ยหลวงตา
ก็ไปกับพระไง
อ๋อ
<coughs> เนี่ยไปกับพระไง
ครับ
นั่นถึงพระเนี่ยก็ไปกับหลวงพ่อไง
อ๋อ เพราะขนาดเราฝึกมาก็หลายปีบางคนยังไม่แน่ใจตัวเองเลยว่าโอ้โหเราจะพ้นไหมตอนสุดท้ายเราจะนึกถึงพระทันไหมอย่างเงี้ยหลวงตา
ถูก ที่ท่านให้ฝึกฝึกทุกวันเนี่ยให้เข้าใจไง ถ้ามีฐานแล้วเนี่ย
ครับ
มันจบแล้วท่านว่าในศาสตร์ท่านเนี่ย
อืม
เนี่ยเจ็ดฐานเนี่ย
หลวงตาถึงบอกว่าให้เราต้องทำทั้งชีวิตนะ
โหหยุดไม่ได้เลยท่านบอก เองยังหายใจอยู่หยุดห้ามหยุดเลย
ห้ามหยุดเลยครับ
ห้ามเลยท่านบอกไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่ไง อย่างน้อยๆที่เองทำนะกรรมที่มันดีมันมันมาไม่ได้ ต้องเข้าใจในเวลาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆเนี่ยกระแสของความไม่ดีมันมาอยู่ไม่นานนะ เพราะอะไรเพราะมันต้องการแผ่ต้องการใช้รูปนามของเราเนี่ยแผ่ให้โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายแถวนั้นนะ เราไปไหนเนี่ย มีคนมองมีคนรู้สึกมีคนอธิษฐาน มันเป็นประโยชน์ไง แล้วเราจะหนีไกลไหมล่ะ หนีไกลไม่ได้ไง เออ ท่านว่าถ้าเองหนีไปเนี่ย เองจะมีปัญหา เพราะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยคือตัวที่ดึงกรรมมาทั้งดีและไม่ดี
อืม
แต่เราไม่ได้ไม่ได้พิจารณาแค่เองอะ
ครับ
เหมือนผัวเมียด่ากันนะด่าปุ๊บมาเลยอย่างนั้นอะ จริงไหม กรรมทุกอย่างอะ มาจากตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงที่ทั่วไปนี่แหละ <coughs> จริงไหมล่ะถ้าเราพิจารณาจริงๆย้อนมาถึงตัวเราเนี่ย
ครับ
กรรมที่เราดำรงชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
แต่เราไม่ได้พิจารณา เราไม่ใช่นักกรรมฐาน
ครับ
ถ้านักกรรมฐานเนี่ยนะว่ามันต้องสร้างจิตให้มีฐาน
อืม
มันต้องดูแลจิตรักษาจิตนะ คลื่นที่ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
ครับ
วันนี้ไม่ดีเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
วันเนี้ยก่อนนอนเนี่ยก่อนจะสวดให้หลับเนี่ย นั่งคุกเข่าถวายชีวิตกราบเสร็จแล้ว สวดจบหนึ่งแล้วก็พิจารณาแล้ววันนี้อารมณ์มันไม่ดีเพราะเหตุไร เองอารมณ์ไม่ดีบอกมันด้วย มึงตายบอกบอกมันนะ
ครับ
มึงตายเพราะมันอารมณ์ไม่ดีมึงกินมึงเองแหละใช่ไหมมึงตายแน่นอน
อืม ครับ
ใช่ไหมคูณไว้ <laughs> พรุ่งนี้ห้าม
อืม
ห้ามไม่ดี
ครับ
บอกมัน <coughs> ถ้าพรุ่งนี้ยังมีอีก
อืม
เฮ้ยไอเนี่ยบอกไม่เชื่อ
<laughs>
<laughs> ต้องอยู่กรรม
อ๋อ
ห้ามไปไหน
ครับ
ประมาณนี้แหละถ้าเป็นนัก กรรมฐานนะ ออกจากห้องไม่ออกจากห้อง
อืม
ไม่เจอใคร
ครับ
แล้วก็ไม่โดนตาหูจมูกลิ้นกายไม่สัมผัสยกเว้นเอาโทรศัพท์มาดูกันนั่นเอง <laughs> ทุบทิ้งไปก่อนโทรศัพท์
เหมือนก่อนนอนหลวงตาบอกว่าให้เราดูว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีกี่ครั้ง
ใช่
แล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้อารมณ์ไม่ดี
มันย้อนไหม อารมณ์เก่าๆนะ ยังคบกันไม่อีกแล้วเก่าๆอะ
ครับ
ใช่ไหมมีแต่เข้าคบใหม่ๆอะ
อืม
เก่าก็ไม่คบหรอก มันเพลินเรื่องใหม่ๆนะบุญเยอะแยะไปหมดเลย
อืม เพราะเรามาดูตัวเองนะครับหลวงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดช่องว่างหรือเราประมาทกรรมเก่าหรือความเคยชินที่เราชอบมันก็เข้ามาทันทีเลย
แน่นอนเลย แม้แต่คุยกันเถอะ
ครับ
มันมาหมดแหละ ฉะนั้นเสียเวลาในการคุย
อืม
<laughs> จริงไหมทุกว่าเออเออ
อืม
บางคนสี่ห้าคนคุยกันทั้งคืน เรานั่งฟังเรายังรู้เลยมันคุยเนี่ย เรื่องของคนคนหนึ่งอะหลายชั่วโมงแล้วล่ะ จริงไหม <laughs> มันมาเคี้ยวเอื้องกัน มันย้อนอดีตมาเคี้ยวเอื้องกัน ทั้งๆที่มันมาทำกรรมฐานปัจจุบันไปอนาคตดีกว่า
ครับ
ความรู้ในเรื่องของพุทธศาสตร์ความรู้ในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเพิ่มขึ้นทุกวันนะถ้าเราทำ ท่านให้ทำให้เพลิน แล้วมันจะไม่เบื่อ อย่างสวดมนต์เนี่ยต้องสวดบ่อยๆใช่ไหม ท่านถึงว่าสวดมนต์กับร้องเพลงมันต่างกันตรงไหน
ครับ
แต่ถ้าเองร้องเพลงทำไมมันมีความรู้สึกเลยล่ะ ก็มันชินทางโลกไง ไม่ว่าเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงอะไรก็ตามเวลาร้องก็มีความรู้สึกเลย แต่เองสวดมนต์เนี่ย <laughs> จิตเองจะเข้าถึงพุทธมนต์มีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะเองต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ คำว่าสวดบ่อยๆของหลวงตาเนี่ยครับมันต้องสวดบ่อยมากน้อยแค่ไหนครับ
คิดได้ก็สวด คิดได้ก็พิจารณาคิดได้ก็แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเดินเดินนั่งนอน ที่ที่หลวงตาฝึกกับท่านมานะ ท่านบอกให้มาอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ไปฝึกแล้วไปวัดแล้วก็ไปนะไปสวดนะไม่ใช่ ภาวนาไม่ใช่ต้องสวดทุกลมหายใจเข้าออกนี่ถ้าจำได้ มันบันทึกบุญนั่นแหละท่านว่า บุญมันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย หลายปีเขาเนี่ยพอแก่มาเนี่ย จิตมันบันทึกบุญเอง
ครับ
มันมันบันทึกไปเองไม่ต้องไปบังคับมัน เรื่องโลกมันจะหายไปแล้วกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันเป็นบวก มันจะเป็นบวกกับ กลางๆมันจะไม่มีลบ มีน้อยมากถ้ามีก็ สังเกตได้เลย เราสังเกตตัวเองได้เลย
ครับ
เวลาคุยกับใครถามอะไรกันนู่นนี่มันเป็นบวกหรือเป็นกลางไหม นั่นนะคือ ได้ละ ได้บันทึกบุญ
ครับ
ได้ศีลสมาธิและปัญญา มาด้วยกัน ไม่ได้แยกกันหรอก บางคนถามหลวงพ่อว่าโมได้สวดมนต์เมื่อไหร่จะพิจารณาตอนไหนโธ่
อ๋อ
ตาหูจมูกลิ้นกายมีอยู่เราพิจารณาไปที่
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะเยอะแยะไปหมด แค่ในวัดเนี่ยก็โอ้โห พิจารณาไม่หมดหรอกไม่ต้องไปไกลหรอก
ครับ อืม เพราะกรรมฐานจริงๆแล้วเราฝึกที่ใจนะหลวงตาเพราะใจเรามันก็อยู่กับกายตลอดเวลา
ใช่ ถูก มันฝึกได้ตอนมีกายนะมีรูปมีนามนะ
ครับ
ออกจากร่างมันมี มันเป็นนามธรรมแล้ว
อืม
มันเป็นเดี่ยวแล้ว ไม่มีรูปแล้ว
อืม
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้แล้ว อารมณ์เดียวแล้วไง
ครับ
ตอนมีรูปมีนามมันก็เปลี่ยนอารมณ์ได้ไง เปลี่ยนดีไม่ดีดีไม่ดีได้ออกไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีไง
ครับ
ใช่ไหม ตอนออกไปเนี่ย แต่ตอนเข้าเนี่ย ฟุบเข้ามาเนี่ย เริ่มละ เริ่มละ เริ่ม สองสองคืนละ ใช่ไหมล่ะคืนดีก็คืนไม่ดีละ พอหิวก็ร้องละ <laughs> ป่วยก็ร้องละใช่ไหมตอนเป็นเด็กนะ ตอนอยู่ในท้องเนี่ยลองแม่กินของร้อนๆมันก็ดิ้นแล้ว เริ่มมีสองสองร่างแล้ว <laughs> พอออกก็มีร่างเดียวพอเข้าก็มีสองร่าง
ครับ
<laughs> มีรูปมีนาม โอ้ย ถ้าเรามาพิจารณาจริงๆในพุทธศาสตร์เนี่ยนะ ทุกไม่มีเวลาหรอกที่จะมานั่งคุยกันเนี่ยไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เพราะมันไม่มีประโยชน์
ทุกจะทำอะไรก็ตามอะไรก็ตามทุกก็พิจารณาไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป
เพราะเราให้ความสำคัญอยู่กับบุญมากที่สุด
ใช่ถูก